เอมโอโลครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับกินที่สุดใจจีวทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปหนึ่งครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการสอนโหลดเกมที่มีชื่อว่า Sword Art Online Memorydefrag Version Offline Family กันเองนะครับผมเนาะก็ขอพูดเลยนะครับว่าสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเวอร์ชั่นแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าคลิปที่เราสอนโหลดก่อนหน้านี้ตอนแรกผมคิดว่าคนที่เข้าดิสแล้วจะเห็นแท็บ TUT นะครับแต่กลายเป็นว่าคนที่ มาโหลดนะครับกลายเป็นว่าเขาพอเขาเข้ากลุ่มแล้วใช่ไหมครับกลายเป็นว่าเขาไม่ขึ้นแถบ TUT ซึ่งผมสังเกตภายหลังว่าอ๋อไอแถบทุกเมนูเนี่ยมันโดนลบหมดเลยก็คือเท่ากับว่าคนที่เคยเข้าแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีสิทธิ์ที่ได้เห็น แถบนี้นะครับก็คือคนที่เข้าในภายหลังเนี่ยคุณจะไม่เห็นแถบนี้เด็ดขาดนะครับกลายเป็นว่าเอ้าผมต้องมา ทำคลิปแก้ซึ่งจริงจะบอกว่าคนที่มีปัญหา2คนแรกคือคุณต้านะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาทักมาในเพจส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าทุกคนก็คือสถานะกันคือเป็นหน้าจอแบบนี้ก็คือเอาง่ายๆมันจะมีแถบเฉพาะที่มันไม่ได้ล็อกกันท่านผู้ชมเอาง่ายๆตั้งแต่ IMP ยันจนถึง Member ท่านผู้ชมมีแค่นี้จริงๆนะครับที่เขาขึ้นมานะครับกันว่าโอเคผมต้องตัดสินใจทำคลิปแก้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาสอนใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ ปรับความเข้าใจใหม่นะครับก็เนื่องจากว่า ช่อง Discord นี้เหมือนทำการล็อกบางช่องแล้วเนาะก็กลายเป็นว่าคนที่มีสิทธิ์โดดได้คือต้องเป็นคนที่อยู่กลุ่มนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันเนาะเดี๋ยวเรามาสอนทีละขั้นตอนเลยนะครับว่าวิธีทำไงนะครับผมเนาะขั้นตอนที่1นะครับให้ท่านผู้ชมมาดาวน์โหลดที่ไฟล์นี้นะครับผมนี่ไฟล์ที่4นะครับผมเนาะที่ท่านผู้ชมเห็นกดหัวใจ21ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการส่งไฟล์นี้ไปในแสดงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเขียนให้ว่าใครที่จะโหลดตัวไฟล์เกมเดี๋ยวผมจะทำการ ทิ้งลิงก์ตรงแสดงความคิดเห็นให้นะครับผมเนาะเมื่อท่านผู้ชมกดไปที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมจากนั้นก็วิธีการดาวน์โหลดก็ขั้นตอนเหมือนเดิมทุกประการเลยคือให้ท่านผู้ชมไปที่เข้าแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ZA นะครับผมเนาะจากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปที่ไฟล์เกมที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมานะครับผมเนาะเมื่อท่านผู้ชมเจอไฟล์เกม MD ที่ท่านผู้ชมมาโหลดแล้วใช่ไหมครับผมเนาะให้ท่านผู้ชมไปที่กดตัวเกมนะครับกดตัวไฟล์เกมนะจากนั้นกดคำว่า install นะครับพอกด install นะครับรอทำการติดตั้งนะครับจากนั้นก็ทำการกด install เพื่อที่จะได้ติดตั้งจริงๆนะครับและรอสักพักหนึ่งนะครับผมเนาะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งของ SOMD เวอร์ชันออนไลน์นะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตามที่บอกครับเวอร์ชันนี้เราสอนโหลดเฉพาะแค่ ตัวละครทั้งหมดเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีการสอนตัวละคร collabo ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเนาะแล้วก็ทางที่บอกครับเราเคยโชว์แล้วเนาะก็คือตัวละครครบทุกคนนะครับอาวุธครบทุกคนนะครับตัวละครครบทุกตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะก็ส่วนคลิปเก่าก็ผมอาจจะเก็บไว้เป็นส่วนตัวแล้วกันนะครับเนาะก็หรือไม่ก็อาจจะเปิดเผยสาธารณะก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการลบทิ้งละกันนะครับโอเคผมว่าคลิปนี้จะเข้าใจกันตรงกันแล้วกันเนาะโอเคท่านั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ก็หวังว่าจะเข้าใจกันทุกคนเนาะโอเคไปละ bye ผมบ๊ายบายครับ